แอลล่ะ
แทงอะไรล่ะ
นี่
หืม
แต่หนูไม่หนูไม่อยากให้เห็นมือ
อ้าวก็ไม่ให้เห็นสิ
หนูไม่ให้เห็นแล้ว
อืมเห็นไหมเนี่ยพ่อฝึกเย็บอยู่
ทำไมมันไม่เห็นพ่ออยู่เลย
เผื่อเปิดเป็นอาชีพเห็นไหมเนี่ยเผื่อรับจ็อบพิเศษ อืม วันนี้ก็ใช้เวลากับรองเท้าฟุตซอลของตัวเองมา สองชั่วโมงได้นะครับ เข้าใจแล้วว่า ช่างซ่อมเวลาเรารองเท้าให้เขาซ่อมเนี่ย ทำไมเขาถึงต้องบอกว่า รอรับห้าวันเจ็ดวันได้ไหมครับ วัน เราคิดว่ามันเป็นงานง่ายๆ จริงๆแล้วมัน ใช้เวลามากเลยครับ เพื่อให้งานออกมาดี
มันจะอยู่ที่ตลอดนะพ่ออยู่
อืม นี่เฉพาะผมนี่เย็บข้างเดียวนะครับตอนนี้
พ่ออยู่
ทั้งทากาวก่อนรอกาวแห้ง
พ่ออยู่ พ่ออยู่ดูนี่
แล้วก็มาหัดเย็บ ครั้งแรก หลังจากดูใน YouTube มาก็มาหัดลองทำ มันก็ได้จริงๆนะครับ
ได้จริงนะครับไปไปดู
อืม
รอชมเลย
อันนี้ก็ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามฝากผลงานกันด้วยนะครับ เป็นมือใหม่ครับ เพิ่งหัดเย็บ บ๊ายบาย